สำหรับคนที่สายตาสั้นเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าค่าสายตาของเราเหมาะกับ index เลนส์แบบไหน index คือค่าความบ่งบอกความหนาบางของเลนส์แว่นตา โดยทั่วไปถ้าค่าสายตาสั้นมากกรอบเลนส์ก็จะหนาตามระดับของค่าสายตา index มีเลือกตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าหก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกเจ็ด และสูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ยิ่งตัวเลขเยอะแปลว่าตัวเลนส์ยิ่งบางขึ้น ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าค่าสายตาเท่าไหร่ควรเลือก index อะไร ถ้าค่าสายตาน้อยกว่าลบสองร้อยสามารถเลือก index ตามมาตรฐานคือ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้าหก ได้เลยครับ ถ้าค่าสายตาระหว่างลบสองร้อยถึงลบสี่ร้อยจะแนะนำให้เป็น index ที่บางขึ้นคือ index หนึ่งจุดหก ครับ ถ้าค่าสายตาช่วงระหว่างลบสี่ร้อยถึงลบหกร้อยแนะนำเป็น index หนึ่งจุดหกเจ็ด ครับ และถ้าหากค่าสายตาเกินลบหกร้อยแนะนำให้ใช้เป็นเลนส์ย่อบางสูงสุดคือ index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ครับ การเลือก index ที่เหมาะสมกับค่าสายตาจะทำให้เลนส์ไม่หนาจนเกินไป ในการประกอบเลนส์เข้ากับแว่น สวยงามและมีน้ำหนักเบาขึ้นครับ